ช่วงสายๆวันนี้มี มิตซูบิชิ แอททราจนะครับเดินทางมาจากในเมืองอุดร เดินทางมาด้วยอาการ เสียงดังเวลาวิ่งทางขรุขระวิ่งทางคอนกรีตนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับเสียงไม่เยอะ อาการเริ่มต้นนะครับเป็นอาการเริ่มต้น แต่เผอิญเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ ปีกนกสองข้างนะครับรวมทั้งลูกหมากปีกนกบูชปีกนกด้วยนะฮะ แล้วก็ลูกปืนล้อหน้าสองข้างครั้งที่แล้วก็มาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ส่วนปีกนกกับ บูชปีกนกลูกหมากปีกนกเปลี่ยนจากศูนย์บริการนะครับ เป็นศูนย์บริการมิตซูบิชินะก็ ทำมาแล้วนะครับแต่ทีนี้ เผอิญราวแหลกนี้ ถ้าจะซ่อมต้องมาหาช่างนัดนะครับเดินทางมาที่สาขาสองนะครับสำหรับวันนี้ก็โทรนัดกันเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็มาตามการนัดหมายนะครับ <laughs> มีรายการเดียวนะครับราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีอาการหมดอายุนะฮะ ก็คือราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าหมดอายุการใช้งาน เขาก็เริ่มจะมีเสียงดังนะครับ นี่คืออาการของ ราวแหลกนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับเพราะว่าทำไปหลายอย่างแล้วนะฮะ ไปเปลี่ยนมาหลายอย่างแล้ว มีรายการเดียวก็คือ ราวแหลกแค่นั้นเองนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะฮะ ลูกค้านั่งรอได้เลยนะครับ โอเคครับช่วงสายๆวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับมิตซูบิชิ แอททราจนะครับ ถอดลูกหมากคันชักถอดลูกหมากปีกนกล่างนะครับ เพื่อที่จะยกแพลงมา อันนี้เป็นแท่นเครื่องนะครับ ขายึดแท่นเครื่อง คราวนี้วันนั้นเปลี่ยนลูกปืนล้อไปสองข้างนะครับพอดี ลูกค้ามีธุระนะครับ ก็เลย ทำลูกปืนไปก่อนสองข้างนะครับ กลับมาอีกทีก็คือราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ วันนั้นแจ้งไว้แล้วนะครับแต่พอดีเวลาไม่พอนะ ถอดตัวยึดเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆหย่อนลงมาได้เลยนะครับ ยางยางยางเดียวเดียว อ่าโอเคเอาลง ค่อยๆหย่อนลงมา ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถอดชุดแพหน้าของ แอททราจหรือมิลานนะครับ
อันนี้คือขับไข่แล้วข้าวว่ามี
โอเค เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยกลงมาแยกชิ้นได้เลยนะครับ แยกชิ้นส่วนราวแหลก ยกเข้าหลังบ้านได้เลยนะครับ ถอดข้างเดียวมันติดนะครับถ้าไม่ถอดกันโคลงก็ติดนะ ก็เลยได้ถอดสองข้างถอด สกรูกันโคลง อืม ถอดให้มันยกขึ้นได้นะครับรวมหมด ยางรองกันโคลงก็หลวมนะครับ ยางรองกันโคลงก็หลวมนิดนึง เดี๋ยวแก้ไขกล้องกล้องมานี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวถอดปีกนกเช็คดูนะครับ เมื่อกี้ผมมองเข้าไป รู้สึกว่า มันจะ ให้ตัวเยอะนะครับ ถอดเช็คดูบูชปีกนกนะครับ เมื่อกี้เช็คข้างในมองไม่ถนัดนะครับเพราะว่าเขาอยู่ลึกนะ พอดีได้จังหวะยกแพลงมานะครับก็เลยถอด ถอดปีกนกออกมาเช็คดูเลยนะครับ ถอดออกมากลางแจ้งแจ้งแจ้งแล้ว เอาวางลงพื้นดู เอาเหล็กงัดยางมาเด็กเอาเหล็กไอ้ไขควงไขควง เขาให้ตัวเยอะนะครับจริงเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย ตัวนี้ก็ให้ตัวเยอะมากอ่าโอเค อ่ะดึงไปข้างหน้าด้วยข้างหน้า โอเคใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเขาให้ตัวเยอะเฉยๆนะ ยางเขานิ่ม แยกชิ้นส่วนราวแหลกนะครับ ถอดลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักออกมาแล้วนะ ข้างในจระบีแห้งหมดนะครับ มองเข้าไปจระบีแห้งหมดเลย ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักแยกมาแล้วนะ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะ ยังไม่นานนะครับ ข้างในเขาจะเป็นเป็นล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นปินล็อกนะไม่เหมือนกับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะ บางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นเกลียวนะครับอย่าง Mazda สองนะ Mazda สอง Mazda สอง Sky นะก็จะเป็นเกลียว เกลียวหมุนหมุนตรงปากเนี่ยครับหมุนล็อกลงไปนะ แกนแห้งกิ๊ก ไม่เป็นสนิมนะครับไม่มีสนิม ก็ถือว่าแกนยังงามนะครับ สวยงามอยู่นะครับแกน โอเค แต่ส่วนข้างในแห้งหมดนะครับตัวนี้ก็แห้งนะ ตรงเฟืองตัวนี้แห้งหมดนะครับ สาเหตุที่มันดังนะครับเวลาเราวิ่งทางขรุขระทางนี้เวลาตัวนี้มันแห้งมันจะดังนะครับ ตรงเฟืองตัวนี้ เขาจะมาเกาะกับตัวนี้นะ เขาจะมาเกาะมาแตะอยู่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้แห้งตรงนั้นแห้งก็จะดังนะครับ พอมีอาการเคลื่อนตัวนะฮะก็จะดังนะ ตัวนี้บูทเดิมนะครับ บูทเดิม บูทรับแกนนะครับ เปลี่ยนบูทใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนบูทใหม่เข้าไปเรียบร้อย เขาจะมีบาร์ล็อกของเขาอยู่นะครับ เรายัดเข้าไปจะมีบาร์ล็อก ยัดเข้าไปปุ๊บเขาอยู่ที่บาร์ของเขาเลยนะ แกนอาบจระบีเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไปแล้วนะ ใส่ปินล็อก ปินล็อกแกนเดือยหมู ตัวนี้ ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะเขาเป็น คอล็อกเป็นวงกลมนะครับเป็นเฟืองวงกลม ไม่ต้องมัดก็ได้นะฮะตัวนี้ ใส่เข้าไปได้เลย ตอนนี้เตรียมรอราวแหลกอยู่นะครับ ประกอบกำลังจะเสร็จแล้วนะฮะ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถอดยกแพลงมานะครับก็คือโล่งๆอย่างนี้เลยนะ เหลือโล่งๆประมาณนี้นะฮะ ช่วงล่างยังดีนะครับด้านล่างนะครับยังสะอาดสะอ้านดีนะ ไม่เปื้อนไม่เปื้อน ยังสะอาดสะอ้านดีนะแต่ด้วยอายุการใช้งานนะครับ อะไรชิ้นส่วน ส่วนใหญ่ก็จะ ไปตามอายุการใช้งานนะครับ รถวิ่งใช้ รถวิ่งประมาณหนึ่งแสนโลขึ้นไปนะครับเริ่มจะมีซ่อมเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้ เริ่มจะเสื่อมสภาพ นะครับเริ่มอะไร อะไรเริ่มจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ยังถือว่าสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่มีอะไรเยอะนะ โอเคแล้วรอราวแหลกนะครับราวแหลกกำลังซ่อมอยู่ด้านหลังนะครับ เดินกลับเข้ามาอีกทีประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักบิวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดทำสีก็ยกเข้าไปใส่ได้เลยนะฮะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับราวแหลก เสร็จสับเรียบร้อยทำสีเรียบร้อยนะฮะ ยันเข้ามาสุดพี่ โอเคเข้าแล้วยิงได้ป่ะ โอเคยึดเป็นที่เรียบร้อยเอา ฝาตัวนี้เป็นฝากันความร้อนนะครับ กันความร้อนจากเครื่องนะ ไม่ให้ความร้อน ไอความร้อนเข้ามาหา ตัวไอ้ลูกปืนนะครับตัวลูกปืนแกนแหลกนะ ใส่ลูกยางสกรูกันโคลงให้เรียบร้อยนะครับยกขึ้นทีเดียว ยึดเสร็จก็ถือว่าเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวยกขึ้นได้เลยนะ ยกแผงหน้าขึ้นประกอบได้เลย หน้าท้องห้างจานเบรกก็ได้นะ รู้สึกมันชิดๆเลยฝาขอบจานเบรกแล้วมั้ง เล็งให้ตรงเป้านะครับ เล็งให้ตรงเป้าเสร็จแล้วก็ยกขึ้นได้เลย แกนยอยก็จะเสียบเข้าตรงรูยางพอดีนะ ตัวนั้นคือตัวยางกันฝุ่นกันเสียงนะครับ เขย่ายางมันเขาล็อกข้อมันด้วยครับโจ้ ข้อมันเป็นล็อกมัน อ๋อเข่าพอดีโอเคเอา ตัวนี้เบานะครับแพหน้าตัวนี้เบาๆพอๆกับมาร์ทพอๆกับอาไมล่านะ น่าจะประมาณสัก สามสิบโล ประมาณสามสิบกิโล โอเค ใส่น็อตวางตำแหน่งไว้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยึดแพหน้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใส่ล้อหมดแล้ว เดี๋ยวใส่ยอย ใส่ยอยพวงมาลัย ยอยของรถเก๋งนะครับส่วนมากจะ อยู่ใต้พวงมาลัยนะครับอยู่ใต้คอนโซลนะครับ ส่วนมากจะอยู่ใต้คอนโซลทั้งหมดนะ ส่วนอยู่ด้านล่างก็จะเป็นของรถกระบะนะ รถกระบะจะยอยจะถอดด้านล่างนะครับ ถอดตรงที่ คอแกนแหลกเลยนะครับ ส่วนของรถเก๋งจะยื่นเข้ามาข้างในนะยื่นเข้ามาข้างในอยู่ใต้คอนโซลเลยนะครับ เรียบร้อยครับใส่ยอยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงมาเลย ใส่ยอยเรียบร้อยนะครับปิดฝาเรียบร้อย วัดล้อตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ เช็ค อาการ กำลังวิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ กำลังปรับ ก้านพวงมาลัยนะครับเอียงซ้าย ก้านพวงมาลัยเอียงซ้ายนะครับ ปรับจากลูกหมากแหลกนะ หมุนจากลูกหมากแหลก เวลาตั้งก้านพวงมาลัยต้องวิ่งตั้งนะครับ ถึงจะรู้นะ จอดอยู่เฉยๆตั้งไม่ตรงนะครับยังไงก็ไม่ตรงนะ เราต้องตั้งไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับก้านพวงมาลัยเราจะได้รู้ว่าเวลาวิ่งก้านพวงมาลัยมันตรงไม่ตรงนะ แต่ถ้าจอดอยู่เฉยๆแล้วปรับ ไม่ตรงแน่นอนนะ อันนี้เราก็พอเวลาเราตั้งปรับเสร็จแล้วก็วิ่งนะฮะก็วิ่งขึ้นมาขับดูนะฮะ ขับวิ่งดูว่ามันตรงไหมนะฮะมีเอียงนิดๆเราก็ลงไปปรับอีกนะ วิ่งเข้าทางคอนกรีตดูนะครับ เส้นทางทดสอบ เงียบปิด เงียบแล้วนะครับ โอเคละ เมื่อเช้าเวลาเลี้ยวมีอาการดังด้วยนะครับปัก เวลาเลี้ยวมีอาการลั่น ป๊อด เวลาวิ่งทางขรุขระเสียง กุ๊ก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 แต่ไม่แต่ไม่แรงมากนะครับไม่แรงมาก โอเคครับถือว่าเรียบร้อยนะครับเงียบหมดแล้วนะครับ การพวงมาลัยตั้งตรงหมด หมดแล้วนะครับ นิ่งหมดแล้วนะครับ ปล่อยมือได้เลยนะ ศูนย์ได้ก้านพวงมาลัยตรง เนียบเนียบสวยสวยๆโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มิตซูบิชิ แอททราจคันนี้นะ มาด้วยอาการราวแร็คหมดอายุการใช้งานนะครับราวแร็คเสียงดังนะครับ เวลาวิ่งทางขลุกขลัก เวลาวิ่งทางขลุกขลักมีอาการเสียงดังกุกกักกุกกักนะฮะตอนนี้เงียบหมดแล้วนะครับ หายหมดแล้วนะ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะขอบคุณที่ใช้บริการ Nutลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ และณัฐยนตกิจจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่อง Nutลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ